สวัสดีครับ พบกับช่อง Nutt Thep Studio นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการตัดต่อวีดีโอในโปรแกรม Premiere Pro จะเป็นเทคนิคการทำเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากแบบง่ายๆ โดยเปลี่ยนฉากจากวิดีโอหนึ่งไปอีกวิดีโอหนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Transition โดยคลิปนี้จะสอนเพื่อนๆแบบง่ายๆ และกระชับที่สุด ใช้เวลาไม่เกิน เก้า นาที ก่อนไปรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้รับการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปก่อนใคร กดได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมทำการคลิกขวาที่แท็บ Project ครับ กด Import ผมจะ Import วิดีโอเข้ามา สี่ วิดีโอเลยนะครับ ทำการคลิกซ้ายคลุม แล้วก็กด Open ผมดึงวิดีโอเข้ามาทีละตัวครับ วิดีโอที่ หนึ่ง วิดีโอที่ สอง วิดีโอที่ สาม แล้วก็วิดีโอที่ สี่ ครับ เราจะมาทำในส่วนของแบบแรกก่อนนะครับ อันดับแรกเราทำการเลื่อนครับ เลื่อนในจุดตรงนี้เพื่อซูมเข้าไป คลิปที่ หนึ่ง อันนี้คลิปที่ สอง นะครับ เราทำการสร้าง adjustment layer ขึ้นมา หนึ่ง layer นะครับ ให้คลิกในส่วนของ new item แล้วก็ให้เลือก adjustment layer กดโอเคครับ adjustment layer เนี่ยจะเข้ามาในส่วนของแท็บ project แล้วนะครับ เราคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลูดลงมา เราทำการคลิกซ้ายที่ในจุดของ playhead สีฟ้านะครับ เลื่อนมาจุดกึ่งกลาง พอได้จุดกึ่งกลางเนี่ยให้ทำการกดปุ่มซ้ายที่คีย์บอร์ด สิบสอง ครั้งครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ครั้งแล้วนะครับ ให้ทำการกด C ครับ ให้ใบมีดขึ้นมา แล้วก็ทำการกดคลิกตัดครับ กด V ให้เป็นเมาส์ธรรมดานะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของ layer ที่เราไม่ต้องการ แล้วกด delete ครับ ให้ทำการกดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ดกลับไปเหมือนเดิม สิบสอง ครั้ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ มันจะอยู่ในจุดกึ่งกลางพอดี ให้ทำการกดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ดไป สิบสอง ครั้งเหมือนกันครับ ได้ สิบสอง ครั้งแล้วเนี่ยกด C ครับ ให้ใบมีดขึ้นมา แล้วก็กดคลิกตัดครับ กด V ให้เป็นเมาส์ครับ แล้วก็เลือกในส่วนที่เราไม่ต้องการ คลิกและกด delete ครับ ทำการขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ ให้เราดูชัดๆ เลื่อนในจุด playhead สีฟ้าเนี่ยให้อยู่จุดกึ่งกลางครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ adjustment layer ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น offset แล้วกดโอเคครับ เราทำการมาที่ Effect พิมพ์คำว่า offset ครับ เราเลื่อนลงมานะครับ หา Effect offset เราทำการคลิกซ้ายค้างแล้วมาวางไว้ที่ adjustment layer ที่เราเซตเอาไว้ครับ เรามาคลิกในส่วนของ Effect Control สังเกตว่า Effect Offset เนี่ยจะเข้ามาสู่ adjustment layer แล้วนะครับ ทำการคลิกที่ adjustment layer ครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายที่คีย์บอร์ด เก้า ครั้งครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้มาที่ Effect Offset ครับ แล้วก็กดที่ Shift Center to หนึ่งครั้ง สังเกตว่า Keyframe เนี่ยจะทำการกำหนดจุดไว้ หนึ่ง จุด ให้เราทำการกดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ดกลับไป เก้า ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะไปอยู่ในจุดกึ่งกลางรอยต่อของคลิปพอดี ก็ทำการกดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ดเลื่อนออกไป สี่ ครั้งครับ ครับเมื่อได้ สี่ ครั้งแล้วเนี่ยก็คือให้กลับมาที่ในส่วนของ Effect Control นะครับ แล้วก็ทำการ add keyframe เพิ่มเข้าไป หนึ่ง ครั้ง โดยทำการกดคลิกซ้ายครับ หนึ่ง ครั้ง สังเกตว่าจะมี สอง จุดแล้วนะครับ ก็คือจุด หนึ่ง กับจุด สอง ที่เราทำการ keyframe ไว้ เราทำการคลิกในส่วนของ keyframe ที่ สอง ครับ พอคลิกแล้วเนี่ยจากปุ่มสีขาวเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้า มาในส่วนของตัว Shift Center to ครับ ส่วนที่ สอง จะเป็นแนวลงมาก็คือบนลงล่าง เราทำการเลื่อนครับ เลื่อนมาสักสองรอบ เราหาตำแหน่งที่โอเคนะครับ ที่ตรงแล้วเราค่อยปล่อยครับ ให้มากดคลิกขวาในจุด keyframe แรกครับ แล้วก็ให้เลือกเมนู temporal interpolation นะครับ แล้วก็ให้เลือก ease out ตัว keyframe เนี่ยก็จะขึ้นคล้ายๆตัวนาฬิกาทรายมานะครับ ให้ไปที่จุดที่ สอง ครับ กดคลิกขวา แล้วก็เลือก temporal interpolation เหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ให้เลือกเป็น ease in นะครับ สังเกตว่าจะขึ้นนาฬิกาทรายมาทั้ง สอง จุด keyframe แล้ว ให้เราทำการเลื่อนในจุด playhead ให้มาจุดกึ่งกลางรอยตัดวิดีโอนะครับ เรามาคลิกในส่วนของสัญลักษณ์ที่หันไปด้านขวาหน้า Shift Center to ครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็น keyframe มันจะมี สอง จุด จุดที่ หนึ่ง และจุดที่ สอง เราเลื่อนจุดที่ หนึ่ง คลิกซ้ายแล้วก็ลากเข้ามานะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คลิกซ้ายแล้วก็ลากเข้ามา ให้จุดแหลมสุดเนี่ยอยู่ตรงกลางจุดรอยตัดของวิดีโอพอดี คราวนี้เราลองเล่นดูครับ จะเห็นว่าการเปลี่ยนฉากก็จะเป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่คราวนี้มันจะยังรู้สึกว่าแข็งๆ จะไม่ smooth เรามาเพิ่มความ smooth ให้ คือเลื่อนจุด playhead มาที่จุดตรงกลางครับ เราจะทำการ copy adjustment layer ตัวนี้ครับ ขึ้นไปอีก layer หนึ่ง เราทำการกด alternate ค้าง คลิกซ้ายค้าง แล้วก็ลากขึ้นไปครับ ทำการคลิกขวาครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็น blur กดโอเคครับ เรามาที่ offset ครับ แล้วเรากด delete เพื่อลบเอฟเฟกต์ตัวเก่าออก เรามาที่ตัว Effect Control ครับ ให้เราพิมพ์ Effect Fast Blur จะขึ้น Effect Fast Blur มาครับ เราทำการคลิกซ้ายค้างแล้วก็มาวางในส่วนของ layer บนสุด Effect Fast Blur จะเข้ามาแล้วนะครับ เราให้มาจุดกึ่งกลางเหมือนเดิม กดปุ่มซ้ายที่คีย์บอร์ดไป เก้า ครั้งครับ เราทำการกด toggle animation ในส่วนของหน้า blurriness ครับ หนึ่ง ครั้ง เรากดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ดกลับไปเหมือนเดิมครับ เก้า ครั้ง ก็จะไปอยู่จุดกึ่งกลางนะครับ เราทำการกด keyframe หนึ่งครั้งครับ เรากดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ดเลื่อนออกไปสี่ครั้งครับ เรากดปุ่ม keyframe หนึ่งครั้งปึ้งเมื่อได้ครบทั้งสามจุดแล้วนะครับ ก็คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม เราทำการมาที่จุดกึ่งกลางรอยตัดวิดีโอครับ คลิกที่ในส่วนของ keyframe ตรงกลาง แล้วก็เลือก blurriness หรือว่าความเบลอนะครับ เลือกไปให้อยู่ที่ระดับ สองร้อยห้าสิบ ก็ได้ครับ เราเลือกในส่วนของ Blur Dimension นี่เป็น horizontal ครับ แล้วก็ติ๊กในส่วนของ repeat eight pixel ตัวนี้เราติ๊ก สังเกตว่าพอเราติ๊กแล้วเนี่ยในส่วนของขอบเนี่ยที่เป็นสีดำเนี่ยจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมันจะยังอยู่แต่เราจะเอาออกก็คือทำการติ๊ก เราทำการคลิกขวาที่ในส่วนของ keyframe แรกครับ แล้วเลือกเป็น ease out keyframe ตรงกลางนะครับ เลือกให้เป็น Bezier และในส่วนของ keyframe ที่สามครับ keyframe สุดท้ายให้เลือกเป็น ease in มาติ๊กที่ด้านหน้าของ blurriness ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ รูดให้จุดแหลมสุดอยู่ตรงกลางจุดรอยตัด ตรงนี้คือกลางรอยตัดของวิดีโอทั้งสองวิดีโอนะครับ แล้วลองกดเล่นดูครับ ปึ้ง สังเกตว่าจะมีความ smooth ขึ้นแล้ว จากปกติจะแข็งๆนะครับ ก็คือจะมีความเบลอเข้ามาช่วย ตรงนี้เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าความเบลอยังไม่เพียงพอนะครับ เราให้กลับมาที่จุดกึ่งกลาง แล้วก็ติ๊กไปที่ adjustment layer blur แล้วก็ให้คลิกในส่วนของ keyframe จุดกลางครับ เราปรับสัก สองร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิดีโอของเรานะครับ ว่ามีความเหมาะสมใช้การเบลอในระดับไหน ครับ กลับมาจุดที่พร้อมเล่นครับ ลองกดเล่นดูครับ อ่า สังเกตว่าจะค่อนข้าง smooth เลยนี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของวิดีโอก็คือเปลี่ยนฉากบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำในส่วนของเปลี่ยนฉากที่เป็นขวาไปซ้ายเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา ครับเมื่อเสร็จแล้วครับให้ลองเล่นดูนะครับในส่วนของคลิปแรกเนี่ยเราต้องการให้บนลงล่างจะสังเกตว่ามันจะ smooth นะครับแต่คลิปที่สองเนี่ยจะเป็นขวาไปซ้าย โดยหลักการคล้ายๆกันครับเราเปลี่ยนแค่จากบนลงล่างเป็นขวาไปซ้ายขึ้นอยู่กับความต้องการของงาน หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้รับการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปก่อนใครกดได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ